สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning เอาละมา สำบายดี เดินทางไปทำงานตอนเช้าค่ะ มืดตืดตือ มันเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณหกโมง หกโมงกว่าๆ แต่ยังมืดอยู่นะคะ เบิ่งเด้อ มืด ตอนเช้าก็มืด ตอนเย็นก็จะมืด มืดไว แสงตะเวนหายไป ล่องลอยไป ข้อยละเก็บคิงข้อย ปวดเนื้อปวดตัวไปทั้งตัวเลย มื้อคืนซั่วสินอนหลับได้ก็เที่ยงคืนคือเก่า เหนื่อยขนาดไหนมันก็นอนไม่หลับ กว่าจะหลับได้เที่ยงคืน เที่ยงคืนก็มาตื่นตีห้า ตื่นตีห้าก็ยังงัวเงียงัวเงีย นี่คือทางด่วน ไฟก็บ่มี ไฟไม่มี โอ้ย ชีวิตจริงของแต่ละวัน ตื่นแต่เช้าก็ไปทำงาน ชีวิตมีแต่งาน ไม่มีวันพักผ่อน มี มีเวลาพักผ่อนก็หลังเลิกงาน ก็มาจับไมค์ร้องเพลง นั่นล่ะคือการพักผ่อนของข้อย พักผ่อนผ่อนคลาย จับไมค์วันละสองสามชั่วโมง ไม่รู้ทำเพื่อใคร ให้ตัวเองลำบาก ชีวิตนี้ ใช่แต่นี่ ชีวิตมีแต่งาน บ่มีวันพักผ่อน ไปด้วยกัน ชีวิตคนทำงานตอนเช้าก็ไม่ได้มีมากมายหรอกเห็นบ่นี่ มีน้อยๆ มีน้อยๆ ขับรถวิ่งไป บนถนนนี่ก็ มันเป็นเวลาเนาะ มันก็สิเห็นกันจนสิจำกันได้ว่า คนนี้ไปทางนี้นะ คนนี้ไปทางนี้เด้ จำกันได้ จำรถกันได้จั่งซี้นะ เพราะว่ามันก็บ่หลาย เห็นบ่นี่ ทางด่วนรถก็ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ วันนี้วันอะไร วันพุธ วันพุธแล้วเหรอ พุธพฤหัสศุกร์ ทำอีกวันอีกสามวัน มื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อ ข้อยก็ได้นับแต่เดือนแต่ดาวตะเว็นตะวันนี่ล่ะข้อย คิดใส่มื้อใดสิฮอดวันศุกร์ มื้อใดใกล้ฮอดวันศุกร์แล้วข้อยก็ โอ้ เตรียมตัวมีแรงหั้นนะ โอ้ย อยากสินอน อยากสินอนอาบแดดอุ่นอุ่น มีแสงสว่างอุ่นอุ่นส่องเข้ามา นอนอาบแดด อากาศเริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้ก็สิบสี่องศา ข้อยก็ใส่เสื้อกันหนาวแล้วข้อย กัปปิโชดะไบ กัปปิชน กัปปิโช ใส่เสื้อกันหนาว ฝรั่งเขาก็ ใส่เสื้อทีเชิ้ตตัวเดียว โอ้ย คน ซุมขี้คร้านพากันลางาน ซุมที่ข้อยเว้าบ่เซาจักเทื่อนั่นล่ะ พากันรวมหัวกันลาป่วย ขี้คร้านบ่พอ หาพรรคหาพวกลาป่วยพร้อมกัน มื้อวานนี้ก็แม่น โทรมา ขาฉันเป็นตะคริวพะนะ <laughs> ขาฉันเป็นตะคริว ฉันไปทำงานไม่ได้ เป็นตะคริว คนเป็นตะคริวมันก็สิเป็นอยู่ประมาณห้านาทีสิบนาทีก็เซา อันนี้บ่มาฮอดเฮ็ดงานมื้อวานนี้ยายหนึ่ง คร้านหลาย แม่นข้อยเป็นเจ้าของเนาะ ข้อยสิเตะออก เตะออก เตะคือลูกบอลออกน่ะ ขี้คร้าน อยากได้แต่เงิน บัดเงินอยากได้หลายหลาย แต่งานบ่อยากเฮ็ด แม่นบ้านเรานั้นไปแต่โดนแล้วบ้านเรา ถ้าเป็นบ้านเรา อันนี้เขาก็อะลุ่มอล่วย อะลุ่มอล่วย ก็ถือว่าเป็นทำงานมาโดน เป็นคนเก่าคนแก่ แต่คนเก่าคนแก่นั่นขี้คร้านสุดสุด คร้าน ข้อยบ่เคยพ้อคนเห็น คนเฮ็ดงานคร้านปานนี้ คร้านอีหลีเดะ ภาษาบ้านเราก็สิเอิ้นยายแม่มด เป็นคือแม่มดนี่ อันเดียวกันตอนนี้ ออกเน็ต Gut so. มันมีรถ รถยี่สิบล้อขับนำหน้ามันช้า ก็เลยมาทางน้อยทางลัด ทางเล็กๆ ตั้งแต่เคยเที่ยวประจำทางนี้ตั้งแต่สมัยเขาบ่ทันเฮ็ดถนนทางนั้น ทางนี้คือทางลัด ทางที่เขาใช้สัญจรนำหมู่บ้านนำหมู่นี้ล่ะ แต่ว่าตัวข้อยก็ใช้ ใช้ประจำ หมู่บ้านคน ข้อยอยากนอนซะเด้อ มีแสงแดดอุ่นอุ่นซั้นแล้วก็สินอน บ่ต้องการความหนาวแต่ว่าต้องการความอุ่น นอนตื่นขึ้นมาจักสิบโมงเช้า คือสิมีแรง มันปวดเนื้อปวดตัว เหมือนจะไม่สบาย เมื่อวานนี้ก็ฮัดชี่ฮัดชี่ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ มันเปลี่ยนอากาศ คนพากันฮัดชี่เบิดซุคน ข้อยก็คือกัน สามสี่ห้ารอบแล้วรู้ว่าข้อยสิไข้สิได้บ่ แต่ต้องหายารัด กินยารัดไว้ เดี๋ยวถึงที่ทำงานก่อนจะค่อยหายา รู้สึกว่าข้อยสิเอายาพารายาหยังใส่ไว้ในล็อกเก็ตล็อกเกอร์ เดี๋ยวไปหาเบิ่ง ถ้าเป็นแบบนี้นะไม่ไหว เราป่วยไม่ได้ เพราะนางมารทั้งหลายพากันลาป่วยเบิด แม่มดทั้งหลายลาป่วยเบิดซุคน เดี๋ยวนี้ก็เป็นผู้จัดการมาเฮ็ดงานแทน แต่อีโตน ตุข้อยก็เฮ็ดช่วยกันนั่นล่ะ เพราะว่าตุข้อยเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ทำช่วยกัน งาน งานคลังสินค้าข้อยก็ได้ไปเฮ็ดช่วยเขา ข้อยก็เฮ็ดงานข้อย ข้อยก็เฮ็ด คลังสินค้านำ ข้อยเฮ็ดเบิดซุอย่าง เพราะว่าหมอ หมอนั่น หมอที่เคยทะเลาะกันกับข้อยนั่นก็ลา ว่าหัวใจสั่นเถอะวะ หันใจบ่ออกหัวใจสั่น ข้อยก็ได้ไปเฮ็ดแทนเขา เฮ็ดของข้อยนำล่ะ เฮ็ดของเขานำ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาร่วมเดินทาง เห็นบ่เนี่ยหกโมงกว่าก็ยังมืดตึ๊ดเตือ บายบาย เจอกันใหม่ค่ะ หลังเลิกงาน หลังเลิกงาน อย่าลืมมาเบิ่งข่อยร้องเพลงเด้อ ประมาณห้าโมงหกโมงแลง หกโมงแลงบ้านอันนี้ ถ้าประเทศไทยก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ล่ะ ค่อยพ้อกันเด้อ บายบาย Tot volgende keer ขอบคุณมากมาย สำบายดี Doei doei บายบาย I love you allemaal. Ik hou van jou iedereen. Dankjewel voor gaan kijken. ขอบคุณมากมายที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากเบิ่งคลิปแหน่เด้อ ยังต้องการเวลาอีกอยู่ สองพัน ชั่วโมง บายบายค่ะ